สวัสดีครับ ผมเตรียมงานไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีก่อนเกม ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันคิดอะไรของมันไม่รู้นะครับ จัดโปรแกรมให้ liverpool เนี่ยได้พัก แปด วันมา สอง รอบแล้ว แล้วเกมที่ liverpool จะลงเล่นก็เป็น Monday Night เจอกับแอสตันวิลล่าที่เพิ่งเตะในวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ไม่รอดนะครับ ก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้ ทั้งที่เจอกับทีมในลีกที่ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ทีมใน ห้า ลีกใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเตรียมดวงของผู้เล่นหลายๆคนเลยรวมทั้งดาวรุ่งด้วย แล้วก็นักเตะตัวยืมหลายคนที่จะมาวิเคราะห์ว่าในช่วง pre-season หรือในซีซั่นหน้าเนี่ยมีนักเตะคนไหนที่จะสามารถกลับมาได้ลงเล่นแล้วก็โชว์ฝีเท้าให้กับทางสโมสร liverpool แล้วก็มีของผู้จัดการทีมหรือกุนซือ เพราะจะบอกว่าผู้จัดการทีมเดี๋ยวนี้นี่ระบบมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่มันต้องรอการเปลี่ยนแปลงก่อน เพราะข่าวแว่วๆว่ากุนซือของทีมน้อนๆเขาเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งมากแล้วก็ดีพอที่จะพาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างเอริกเทนฮากผมว่าก็ไม่รอดอ่ะเพราะทั้งดูจากดวงด้วยแล้วก็ดูจากอันดับที่อยู่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่ที่แปดแล้ว ไม่รู้จะเกาะอยู่ที่แปดได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เกมที่ liverpool จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้ามองภาพรวมๆโดยเฉพาะเรื่องความพร้อมของผู้เล่นสภาพความสดของร่างกายเนี่ยผมก็ว่า liverpool เนี่ยได้เปรียบตรงนี้นะครับเพราะว่า liverpool เนี่ยได้พักแปดวันก็คือเตะวันอาทิตย์เสร็จก็พักยาวเลยส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยก็บุกไปเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ซึ่งก็ไปเจอทีมจากกรีซโอลิมเปียกอสสองนัดรวมกันแอสตันวิลล่าเนี่ยก็โดนไปหกลูกนะครับยิงคืนได้แค่สองลูกเท่านั้นเองแอสตันวิลล่าเนี่ยเล่นไปแล้วสามสิบหกเกม liverpool เองก็เล่นเท่ากันเจ้าบ้านชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้เก้ายิงไปเจ็ดสิบสามเสียห้าสิบสามบวกยี่สิบลูกมีหกสิบเจ็ดแต้มส่วน liverpool เองเนี่ย ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ สี่ ยิง แปดสิบเอ็ด เสีย สามสิบแปด บวก สี่สิบสาม ลูก มีอยู่ เจ็ดสิบแปด แต้ม แล้วก็การันตีที่ สาม แน่นอนแล้ว ส่วนที่จะแซงไปเป็นแชมป์เนี่ย ผมมองว่ามันก็จบอยู่ที่ สาม นี่แหละนะครับ เพราะว่าทั้ง อาร์เซนอล และแมนซิตี้เนี่ย ไม่น่าจะพลาดที่จะครองอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ซึ่งผมก็มองว่าแมนซิตี้เนี่ย มีเกมที่เตะน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งเกม แต้มตามกันอยู่หนึ่งแต้ม ก็น่าจะแซงอาร์เซนอลเข้าป้ายแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่สี่ไป ในการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแอสตันวิลล่าเล่นไปแล้ว สิบแปด เกม เดิมเนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดในการเล่นในบ้าน แต่ตอนนี้เนี่ยหลุดมาอยู่อันดับ ห้า แล้วนะครับ เล่น สิบแปด เกม ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง สี่สิบห้า เสีย ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ลูก เพราะฉะนั้น ลูกได้เสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากภาพรวมทั้งหมดทั้งเตะเย่าเยือนเนี่ยในจำนวน สามสิบหก เกมของแอสตันวิลล่าเนี่ยบวก ยี่สิบ ลูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็คือผลงานที่เล่นในบ้านทั้งหมดเลย เกมเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยทั้งยิงเขาถูกเขายิงเนี่ยพอๆกันนะครับ ถ้านับเฉพาะแต้มในบ้านก็เก็บได้ สามสิบเก้า แต้ม liverpool ในฐานะทีมเยือนก็อยู่อันดับ สาม นะครับ เตะ สิบแปด เกมเท่ากันชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สาม ยิงไป สามสิบสี่ เสีย ยี่สิบเอ็ด บวก สิบสาม ลูก แต้มในฐานะทีมเยือนเนี่ยก็มีอยู่ สามสิบสาม แต้ม Head to Head เนี่ยเจอกันทั้งหมดที่สนามวิลล่าปาร์คทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมนะครับ เจ้าบ้านชนะเราได้ หก เสมอ ห้า liverpool บุกชนะ สิบเจ็ด หนนะครับสำหรับเกมที่วิลล่าพาร์ค แล้วก็เกมที่ได้เสียประตูกันเยอะๆเนี่ยนะครับเราเจออยู่เกมหนึ่งในยุคของเยอร์เกนคล็อปนี่แหละนะครับ ที่แอสตันวิลล่ายิงยังไงก็เข้านะครับ ถล่มเราไป เจ็ดประตูต่อสอง แพ้มาแบบงงๆนะครับ ทั้งแฉลบเข้าทั้งโอ้โหแบบเกมนั้นเนี่ยดูจากหัวเสียจนแบบตรงนะครับทำใจ เกิดวันที่ ห้า ตุลา สองพันยี่สิบ ส่วนเกมที่เราบุกไปยิงแอสตันวิลล่าได้เยอะสุดเนี่ยก็เราชนะ ศูนย์ต่อหก นะครับ อันนั้นเนี่ยเกิดในปี สองพันสิบหก นะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วาเลนไทน์พอดีเลยนะครับ แล้วก็ใน ห้า เกมหลังเนี่ยเจอกัน liverpool ไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ สามศูนย์ วันที่ สาม กันยา สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ พฤษภา สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เราบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ เราบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อสอง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เราชนะในบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบเอ็ด ธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใน ห้า เกมหลังที่เจอกันเนี่ยเสมอกันเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ ฟอร์ม ห้า เกมหลังแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ในสภาพป้อแป้มากนะครับเพราะว่าชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็เสมอหนึ่ง แพ้ถึงสามนะครับส่วน liverpool เองเนี่ย ก็เริ่มกลับมาทำผลงานที่ดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ล่าสุด แอสตันวิลล่าก็บุกไปแพ้โอลิมเปียกอส สองศูนย์ นะครับแล้วก็ แพ้ไบรตัน หนึ่งศูนย์ ในเลกแรกในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับก็โดนโอลิมปิกอสบุกมา ถล่มซะสี่เม็ดนะครับยิงคืนได้แค่สองเม็ดเท่านั้นเอง ก็แพ้ไปสองต่อสี่แล้วก็เสมอเชลซี สองสอง นะครับทั้งที่นำไปก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ชนะบอร์นมัธ สามต่อหนึ่ง ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ เกมล่าสุด ยิงท็อตแนมสเปอร์ไปก่อนเนี่ยช่วงประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะครับซัดไปสี่ลูก แต่ก็มาโดน ทั้งริชาร์ลิซอนแล้วก็ ซนฮึงมิน ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวแสบนะครับยิง liverpool ได้ประจำเลยนะครับก็ ยิงคืนไปซะสองลูกนะครับ liverpool ก็ ชนะ สี่สอง ก็เท่ากับว่าเอาสกอร์เกมแรกเนี่ยที่เจอกันต้นซีซั่นที่ liverpool เล่นเก้าคนเนี่ย ซึ่งเกมนั้นนี่ liverpool เนี่ยแพ้ สองหนึ่ง นะครับโดยที่มาติดเนี่ยทำ own goal ในนาทีสุดท้ายเลย ก็กลายเป็นว่าคืนแบบทบต้นทบดอกนะครับเบิ้ลไป แล้วก็ไปเสมอเวสต์แฮม สองสอง แล้วก็แพ้เอเวอร์ตัน สองศูนย์ นะครับ แล้วก็บุกไปชนะฟูลแลม หนึ่งสาม แล้วก็บุกไปชนะแอตแลนตา ศูนย์หนึ่ง ระบบการเล่นในเกมล่าสุดเลยเนี่ยที่เล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยเล่นระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้มา สองศูนย์ ส่วน liverpool เองเล่นระบบ สี่สามสาม การจัดตัวในเกมล่าสุดที่เล่นในบอลยุโรปนะ ก็เป็น ผู้รักษาประตูก็เป็นมาร์ติเนสนะครับ แนวรับก็เป็นแคส เปา คอนซา ดิโก้คาร์ลอสแล้วก็ลูกาดีน แล้วก็ใน กองกลางเนี่ยนะครับก็เป็น เดียบี้ แม็กกิน ดักลาสลุย ไบลี่ ส่วน กองหน้าเนี่ยก็เป็นวัตกินซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผลงานดีมากนะครับเกาะกลุ่มลุ้นดาวซันโวในซีซั่นนี้อยู่นะครับ liverpool ในเกมล่าสุดเนี่ยจัดเอลิซง แล้วก็แนวรับก็เป็นเทรนต์ควันซ่าฟันได ร็อบโบ แดนกลางเป็น แมกกาวาตารุฮาวิเอเลียส แนวรุกก็เป็น กักโป ดิอาสโมนะครับ ซึ่งการพัก ถึงแปดวันแล้วก็ในนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลยเนี่ย ถ้าจะจัดชุดแบบเดิมเลยผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถ้าจะจัด ตัวผู้เล่นคนอื่นลงไปในสนามเนี่ย ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลอื่นซะมากกว่า นะครับไม่ได้เกี่ยวกับสภาพร่างกายหรือการเน้นผลหรืออะไรนะครับ ฟอร์มของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่ตอนนี้เนี่ยป้อแป้เต็มทนแล้วนะครับ ห้าเกมหลังก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็มีเสมอกับแพ้นะครับแพ้ซะสามด้วยนะครับ แล้วก็ ใน บอลยุโรปนะครับ ก็คือยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับก็ แพ้ด้วยประตูรวมให้กับทีมจากกรีซนะครับก็คือโอลิมเปียกอส หกต่อสองนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็ไปบุกไปแพ้ สองศูนย์ นะครับบุกไปแพ้ สองศูนย์ แล้วก็ เกมในเลกแรกเนี่ยก็แพ้ไป สองต่อสี่ นะครับ ก็ตกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับอูไนเอเมรี่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกุนซือไร้พ่ายเหมือนที่เคยเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ต้องประคับประคองแต่ดูจากรายชื่อผู้เล่นเนี่ยก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เพิ่งเตะเกมล่าสุดในวันพฤหัสเนี่ยผมคิดว่า เกมนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ย ต้องรักษาอันดับสี่แหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเบียดลุ้นกับท็อตแนมสเปอร์เพราะว่าอันดับห้าเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในรายการ ยู ซี แอล ซึ่ง ผลตอบแทนมันสูงกว่าอยู่แล้วนะครับก็คิดว่า ก็คงจะเน้นแหละแต่สภาพผู้เล่นเนี่ยคิดว่าต้องมีการ rotation นะครับ ตัวอันตรายก็เป็นวัตกินนะครับที่ ก็ต้องจับตามองแล้วก็มีผู้เล่นบางคนของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็เล่นบอลหนักแบบเกินพอดีด้วยอันนี้เนี่ยก็ ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันว่าผู้เล่นของเราเนี่ยจะโดนเล่นหนักๆจนเจ็บหรือเปล่านะครับ ทีมเราเนี่ยพักเยอะเยอะมากด้วยนะครับพักไปแปดวันกว่าๆเลยนะครับเพราะว่ามันเตะดึกไง เกมที่เตะวันจันทร์มันเตะตีสองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยที่ชนะท็อตแนมสเปอร์แบบ เอาคืนแบบทบต้นทบดอกเนี่ย เกมนั้นเนี่ยเตะ สี่ทุ่มกว่านะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับแต่เกมนี้เนี่ยมันเตะตีสองซึ่ง มันก็ดึกไปกว่าเดิมอีกก็เท่ากับว่า liverpool เนี่ยก็เพิ่มจำนวนเวลาที่ได้พัก เป็นจำนวนชั่วโมงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ไม่มีใครเจ็บ ถ้าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็เหตุการณ์ดราม่าของดาวินเนี่ยนะครับที่ โดนคนที่ไร้สำนึกเนี่ยบุกเข้าไปถล่มในโลกโซเชียลซึ่ง จริงๆเนี่ยดาร์วินเนี่ยควรจะลดการสนใจและการเล่น ในโลกโซเชียลเนี่ย ให้มันน้อยลงนะครับมาโฟกัสผลงานในสนามนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเห็นรู้สึกว่ามีการขู่ฆ่าด้วยขู่ฆ่าทั้งลูกทั้งเมียอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ดูไอ้พวกนี้เนี่ย มันควรจะโดนโทษนะ นี่ เป็นประเทศที่บอกว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะเขาทำกันนะครับ ส่วน พี จี เอ็ม โอ แอล เขาก็ จัดผู้ตัดสินซึ่ง มักจะทำผลงานแบบ โดดเด่นนะครับ อย่างไซมอนฮูเปอร์อย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้ตัดสิน แล้วก็ VAR เนี่ยก็ คุมและสั่งการด้วยคริสคาวานา ในตลอดช่วงเวลาที่ครอบคุมทีมอยู่เนี่ย การจัดตัว คนที่มา คุมเกมมาตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ได้เลยเนี่ยนะครับ เรามักจะเจอแบบชุดเดิมๆเนี่ย เยอะกว่าทีมอื่นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่านาทีนี้เนี่ย ถ้าเทียบความได้เปรียบ liverpool เนี่ยได้ความสดนะครับแล้วก็ ผลงานมันก็ไม่ต้องกดดันอะไรแล้วมันการันตีแล้วว่าเราอันดับสามแน่นอนแต่แอสตันวิลล่าเนี่ย ยังต้องเน้นทุกดอกเพราะ แอสตันวิลล่าเนี่ยยังมีท็อตแนมสเปอร์ซึ่ง ตามมาอยู่ข้างหลังเพียงแต่ว่าถ้าดูโปรแกรมแล้วเนี่ย ท็อตแนมสเปอร์เนี่ย เจอโปรแกรมที่หนักมากเพราะเจอทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่อย่างแมนซิตี้ด้วยนะครับด้วยสภาพอย่างนี้เนี่ย แอสตันวิลล่าเนี่ยก็คงสู้แบบ สุดขีดแหละ แต่ถ้าสมมุติว่า มาคิดกันในทางกลยุทธ์เนี่ยถ้าผมเป็นอูนายเนี่ยเกมเจอ liverpool เนี่ย ก็เล่นแบบประคองไปแล้วก็ไปเก็บในเกมสุดท้ายที่จะลงเล่น ผมคิดว่า โอกาสที่จะเก็บแต้มได้อีกสักสามแต้มเนี่ย มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะมาเอาชนะ liverpool นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย ด้วยสภาพร่างกายนักเตะแล้วก็สถานการณ์ระหว่างแอสตันวิลล่ากับสเปอร์เนี่ยมันก็มีเหลี่ยมที่มันสามารถวางกลยุทธ์แบบนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าหากจะจัดตัวเหมือนเดิมได้ไหมได้แต่ผมคิดว่า มันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยให้โอกาสดาวินเนี่ยออกสตาร์ทนะครับแล้ว ตัวริมเส้นเนี่ยจะไม่ใช้ลุยดิอาสนะครับใช้กักโปเพราะว่ากักโปเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ ชอบที่จะ พาบอลไปแล้วก็ลงมาช่วยในแดนกลางได้ดีแล้วนอกจากนั้นเนี่ยกักโปเนี่ยก็จะมีวิธีการที่จะเชื่อมกับคนอื่นเนี่ย ดูแล้วมันดีกว่ามันจับจังหวะได้ง่ายกว่าลุยดิอาสเนี่ย บางทีก็ก้มหน้างุดงุดเล่นกับบอลเยอะไปนะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ย ผมยังคิดว่าในแดนกลาง ถ้าจัดเหมือนเดิมเนี่ยผมก็ว่ามันโอเคนะ ไอ้คันจะตัดฮาวิเลียสออกฮาวิเลียสผลงานในเกมล่าสุดเนี่ย ก็ได้ man of the match ในทุกสถาบันนะครับ โมเนี่ยยังไงก็ได้สตาร์ทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะปรับก็ปรับแดนหน้า แล้วก็ในแนวรับเนี่ย ถ้าจะมีปรับเนี่ยก็อาจจะเป็นอีบูเบียดยาเลนควานซ่าซึ่งยาเลนควานซ่าก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นการจะปรับเอายาเลนควานซ่าไปพักแล้วเอาอีบูมาลงแทนเนี่ยก็ไกลอยู่เหมือนกัน ผมคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนนะ ก็เปลี่ยนแนวรุกแหละนะครับ ก็คือพักลุยดิอาส แล้วก็เอากักโปเนี่ยมายืนริมเส้น แล้วเอาดาวินเนี่ยเป็นหน้าเป้าแล้วก็เพื่อเรียกความมั่นใจ เรียก feel จากอาการที่ moody นะครับเราก็เห็นว่าในโลกโซเชียลเนี่ย ดาวินเนี่ยแสดงออกยังไงนะครับ ผมว่าคือวุฒิภาวะแล้วก็มันไม่มีคนไปช่วยกระตุ้นเตือนความคิดเขา แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งที่ดาวินเนี่ยไม่ปรับปรุงตัวเองนั่นก็คือการพัฒนาทางภาษา ไอทีเขา ขู่ฆ่าเข้าไปในโลกโซเชียลเนี่ย ก็เสือกรู้เสือกเข้าใจนะ แต่ช่วงเวลาเนี่ยมาอยู่ liverpool เนี่ยเข้าปีที่สองแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้พัฒนาเรื่องการใช้ภาษาเลย ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่กับนักเตะอเมริกาใต้ซึ่งก็จะใช้ภาษาลาตินเนี่ยคุยกัน แทนที่จะคลุกคลีแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษ จนแม่ก้าถึงก็บอกว่า มึงต้องฝึกและต้องหัดพูด ไม่ใช่มาไอ้อะไรก็มาพึ่งกูให้กูแปลให้ อันนี้นะครับสิ่งที่ผมมองว่า ถ้ามันเข็นไม่ขึ้นก็ก็ควรจะปล่อยนะเพียงแต่ว่าทำยังไงถึงจะปล่อยในมูลค่าที่เราไม่ขาดทุน ตอนนี้เนี่ยมีทีมที่สนใจอยู่ แต่ว่าไม่ง่ายนะครับไอ้ทีมที่สนใจมันดันไม่มีเงินนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย ก็เอานูนเยสเนี่ยนะครับ ลงมาเล่นตัวจริง ก็เป็นหน้าเป้าแล้วก็สลับกับกักโปอ่ะก็คือบางจังหวะก็ขึ้นริมเส้นเหมือนกันนะครับซึ่งดาวินเองเนี่ยสามารถขึ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันแล้วก็ เป็นหน้าเป้าก็ได้นะครับกักโปเนี่ยจะเล่นได้ดีในการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วกักโปเนี่ยจะมีข้อดีก็คือลงมาเชื่อมเกมตรงกลางได้ดีด้วย ผมคิดว่าถ้าจัดแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับดาวินแล้วก็จะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างมันคลี่คลาย หรือไม่งั้นก็อาจจะแย่ไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องมาดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ